เจ้านายที่บีบคุณออกจากงานและตัวคุณสุดท้ายใครจะชนะ ใครจะอยู่เหนือกว่ากันมาดูกันนะคะ อาจารย์จะจับไพ่ของเจ้านายคุณออกมาก่อนนะคะ แล้วจับไพ่ของตัวคุณขึ้นมาเปรียบเทียบกันว่าใครดีกว่ากันค่ะ เจ้านายของคุณได้ไพ่นี้นะคะ ไพ่6ถ้วยค่ะ เขาก็จะมีความรักมีครอบครัวอยู่กันอย่างอบอุ่นนะคะ มาดูที่ตัวคุณค่ะ ตัวคุณนั้นได้ไพ่ Strength ค่ะ คุณจะเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่แกร่งมาก ประสบความสำเร็จในงานที่ทำยิ่งใหญ่นะคะ ไพ่ Strength เป็นไพ่ Major Arcana ค่ะ เหนือกว่าไพ่6ถ้วยนะคะ สุดท้ายคุณจะอยู่เหนือกว่าเจ้านายที่บีบคุณออกจากงาน คุณจะประสบความสำเร็จในงานยิ่งใหญ่กว่า และมีครอบครัวที่มีความสุขด้วย เพราะว่า Strength เนี่ยนะคะ มีแฟนเป็นสิงโต สามารถควบคุมสิงโตได้ คุณจะได้ทั้งความรักการงานการเงินและครอบครัวที่มีความสุข คุณจะอยู่เหนือเจ้านายเลวๆที่จิตใจโหดร้ายบีบคุณออกจากงานค่ะ ให้คุณพิมพ์อโหสิกรรมนะคะ แล้วตั้งหน้าตั้งตาทำความดีทำงานของคุณต่อไป งานของคุณจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าอยากเจออาจารย์อีกนะคะ กดติดตามกันไว้ได้เลยนะคะ กดใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ จะขอบพระคุณมาก ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ค่ะ